คลิปนี้ขออธิบาย adjective นะคะคำว่า adjective ก็คือคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์มีอยู่ 3 ลักษณะนะคะ ก็คือคำคุณศัพท์เป็นคำที่บ่งบอกลักษณะภายนอก อย่างเช่น สูง ต่ำ ดำ ขาว สีต่างๆ ใช่หมดเลย สวย หล่อ ขี้เหร่ หนุ่ม แก่ สั้น ยาว ตื้น ลึก หนา อ้วน ผอม ใช่หมดเลย อันนี้คือลักษณะภายนอกที่เราเห็นได้นะคะสำหรับข้อที่ 2 นั่นก็คือคำคุณศัพท์ที่บ่งบอกลักษณะภายใน ภายในก็คือ ใจดี ขี้อาย เป็นมิตร สุภาพ ใจร้าย พวกนี้คือลักษณะภายใน ต่อไป adjective ที่แสดงความรู้สึก อย่างเช่น มีความสุข เศร้า เสียใจ เหนื่อย เบื่อ สนุกสนาน
อ่ะเพราะ